คุณผู้ชมครับ บรรยากาศที่ผมพาคุณผู้ชมอยู่ในขณะนี้ ไม่ใช่เป็นบรรยากาศเมืองนอกอะไรคุณผู้ชมที่ให้ดูนะนี่คือบรรยากาศของณร้านหัสดินครับนี่ คุณผู้ชมเห็นไหมฮะณร้าน หัสดินไม่ใช่ต่างประเทศไม่ใช่เมืองนอก แต่เอาบรรยากาศของเมืองนอกมาไว้ที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อให้คนสุรินทร์ได้มาท่องเที่ยวกันครับ เขามีช้าง เขามีร้านค้าของชุมชนซึ่งอยู่ตรงข้ามกันแล้วก็จะมี ที่จอดรถซึ่ง ทางร้านเนี่ยได้ซื้อที่ไว้อีกประมาณ4ไร่ด้วยกันคุณผู้ชม4ไร่นะ เพื่อเป็นที่จอดรถโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตข้างหน้าคุณผู้ชมที่มาที่เนี่ย ก็จะมีที่จอดรถไว้สะดวกสบายอีก4ไร่คุณผู้ชม ตรงข้ามกันเลย4ไร่กำลังก่อสร้างกันอยู่กำลังถมที่กันอยู่แล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้ว ตรงข้ามกับร้านก็จะมีร้านค้าชุมชนซึ่งนำผลิตภัณฑ์ของชุมชน มาขายไม่ว่าจะเป็นขนมจีนไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเครื่องดื่มต่างๆง่ายเลยทีนี้เป็นจุด แลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ที่ยิ่งใหญ่ ต้องบอกยิ่งใหญ่จริงๆนะตรงข้ามที่ร้านเนี่ยของบริษัท หัสดินเนี่ยฮะก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าชุมชนซึ่งเขาเอาผลิตภัณฑ์ของชุมชนมาวางขายวางจำหน่ายเป็นสินค้าของชุมชนแท้ๆมาให้ซื้อกันนะครับเนี่ยตรงข้ามกันตรงเนี้ย ก็จะมีให้ดูอีกเยอะเลยคุณผู้ชมแต่ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นเราจะพาไปดูด้านนี้ เคยพามารอบหนึ่งแล้วแต่ว่ารอบนี้มากับคุณยายครีเอเตอร์รุ่นใหญ่นี่คุณยายเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมีอีกหนึ่งมุมมองครับ อีกหนึ่งมุมมองที่จะให้คุณผู้ชมได้ชมกันกับครีเอเตอร์รุ่นใหญ่ในวัย60 ปีณร้านหัสดินครับวันนี้ปะ
สมอันเจิญหมอเที่ยวเมืองสะเรนเพราะแสรดังเด่นตำนานเมืองตำไร ประเพณีงามล้ำและวัฒนธรรมล้ำค่ามากมายสุรินทร์ดินแดนช้างใหญ่ วัตถุสถานโบราณเกรียงไกรสุรินทร์ถิ่นไทยน่าไปเที่ยวชม สมกล่าวเบิงดาวเรื่องเมืองสะเรนเลียวกุ้ยขแม่เจนเนาสงบรื่นรม สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมก็งามปราสาทน่าชม ผักกาดหวานดังคนนิยม ข้าวสารหอมผู้คนนิยมงามพร้อมน่าชมทางวัฒนธรรม โตเที่ยวเมืองอำเภอปราสาทเมืองสะอาดปราสาทเชิญงดงาม
คุณผู้ชมครับด้านหลังผมเป็นน้ำตกนะครับซึ่งจำลอง บรรยากาศของต่างประเทศครับจะมีน้ำไหลแบบ ใสสะอาดคุณผู้ชมด้านหลังผมนะเดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆครับเนี่ยคุณผู้ชมมีน้ำตกไหลใสสะอาดคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่คือน้ำที่เขาสูบขึ้นมานะคุณผู้ชมจากท่อตรงนั้นเห็นไหมฮะ ท่อตรงนั้นไหลออกมา แบบเลียนแบบธรรมชาติเลยคุณผู้ชมเนี่ย ยาวไปนู่นคุณผู้ชมยาวไปนู่นเลยสวยงามฮะคุณผู้ชม ภาพบรรยากาศจากร้านหัสดินนะฮะ เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะครับเหมือนเราอยู่ต่างประเทศนะ นี่คือต้นสนต่างประเทศด้วย โอ้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศสวยงามณร้านหัสดินครับ โอ้ คุณผู้ชมครับเหมือนเราอยู่ต่างประเทศเลยนะ ได้ภาพบรรยากาศแบบนี้ไม่ธรรมดาครับ นี่ น้ำตกสวยงามนะครับเนี่ยณร้านหัสดินครับคุณผู้ชม สวยงามนะครับ อันนี้เป็นบ่อ
บ่อน้ำร้อน
คล้ายๆต่างประเทศไง
อืม
เข้าใจคำว่าบ่อไหมมานี่มานี่
บ่อน้ำร้อนบ่อน้ำร้อน
นี่ เราลงไปได้นะ ลงไปได้นะอยากเจ็บตัวไหม <laughs> ลงไปได้นะ
อ๋ออันนี้ก็ทำน้ำแข็ง
ทำเป็นดรายไอซ์ขึ้นมาคล้ายๆโอ้สุดยอดแบบ creator วัย60 ปีพามาดูภาพบรรยากาศเป็นไงบ้างคร่าวๆเป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้าง สวยงามนะเหมือนอยู่ต่างประเทศนะเป็นแบบนั้น
សូមអញ្ជើញមកเที่ยวเมืองสะเรนเพราะแตรดังเด่นตำนานเมืองตำไร ประเพณีงามล้ำและวัฒนธรรมล้ำค่ามากมายสุรินทร์ดินแดนช้างใหญ่ วัตถุสถานโบราณเกรียงไกรสุรินทร์ถิ่นไทยน่าไปเที่ยวชม สมกล่าวเบิงดาวเรื่องเมืองสะเรนเลียวกุ้ยขแม่เจนเนาสงบรื่นรม สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมก็งามปราสาทน่าชม ผักกาดหวานดังคนนิยม ข้าวสารหอมผู้คนนิยมงามพร้อมน่าชมทางวัฒนธรรม โตเที่ยวเมืองอำเภอปราสาทเมืองสะอาดปราสาทเจริญงดงามกาบเจิงเมือง
คุณผู้ชมครับในจุดบริเวณการเดินเที่ยวหรือเดินทัวร์ต่างๆเนี่ยก็จะมีป้ายเพื่อจะบอกว่า บริเวณนี้ต้องไปที่ไหนอย่างไรเนี่ยก็จะมีป้ายเล็กๆคุณผู้ชมเห็นไหม นี่ฮะก็จะมีป้ายแบบนี้ว่าเราจะไปแบบไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นที่ร้านหัสดินเนี่ยนอกเหนือที่จะได้บรรยากาศของ เหมือนเราอยู่ต่างประเทศ ก็คือคุณอ้นหัสดินคือเจ้าของที่เนี่ยนะครับ คือแกเป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นแบบ มาจากดินจริงๆแล้วอยากได้บรรยากาศคือตัวเองไม่สามารถไปได้ ก็เลยมารวบรวมว่าสิ่งที่อยากจะไปเที่ยวมีอะไรบ้าง บรรยากาศของเมืองนอกก็เลยนำมาสร้างเป็นร้านหัสดินที่นี่ อยู่ที่บ้านเปรเวงตำบลตะแสงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เดินทางมาประมาณ9 กิโลจากตัวเมืองจังหวัดสุรินทร์มาที่นี่นะครับใช้เวลาไม่นาน ได้บรรยากาศแบบเต็มร้อยไม่ต้องไปเดินทางไกลไปถึงต่างประเทศแต่ว่ามาที่นี่ ได้บรรยากาศแบบต่างประเทศ ยังไงก็คุ้มแหละคุณผู้ชม ไม่ได้เก็บค่า
นักบรรยาย
ไม่ได้เก็บค่าเข้านะคุณผู้ชม ไม่ได้เก็บค่าเข้านะแต่ว่าตั้งเป็นกล่องไว้บริจาคว่าคุณผู้ชมอยากจะร่วมบริจาคเท่าไหร่ก็ว่าเท่านั้นกันไป นะครับก็มีอาหารการกินมีที่เที่ยวมีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย ไปกันต่อคุณผู้ชม จะบอกว่าไม่เก็บค่าชมเลยก็คงจะกระไรอยู่นะครับเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เท่านั้นนะคุณผู้ชมอาจจะมีค่าเข้านิดๆหน่อยๆนะครับนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ ไม่ถือว่าเยอะอะไรครับสำหรับร้านหัสดินก็ฝากบอกคุณผู้ชมแบบนี้กันแล้วกันครับ